สวัสดีครับ พบกับผมนาย Sarawut Thamprasert นะครับ วันนี้จะมาสอนโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า MP3 Direct Cut นะครับ เป็นโปรแกรม ตัดเพลง น่าจะใช่ นะ ใช้มานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยตัดสักที ครับก่อนอื่นก็ ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับ Google หาได้เลยครับ พิมพ์ไปเลย MP3 Direct Cut 4Share เยอะแยะนะครับ โหลดได้เลย ฟรี เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ เริ่มกันเลย ป้าบ จะมีแถบขึ้นมานะครับ แล้วเราก็หา ปุ้ง รันดูครับ spacebar ลองดู สมมุติว่าอย่าสนใจ สมมติว่าเราจะเอาท่อนนี้ เรากด ตรงนี้ปึ๊บหนึ่งที
ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมา
สมมุติว่า เมื่อกี้เรากดนี้ เราจะมีแถบฟ้าขึ้น ตรงนี้จะเป็นเริ่มต้น เราสมมุติเราจะเอาท่อนนี้จบตรงนี้ เราก็กดตรงนี้ป้าบ ก็จะได้ท่อนที่เราต้องการ ลองฟังดู สมมุติเอาตรงนี้ สมมุติว่าถ้าเราต้องการเอาอีก เราก็ มันสมมุติว่ามันยังไม่พอนะ ก็เอาอีกนิดนึง เหมือนเพลงมันขาด เราก็กด ตืบตรงนี้อีกทีเพื่อให้มันต่อกันตรงนี้เห็นไหม ต้องเห็นแหละ กลับมา สมมติว่าท่อนแรกเรายังไม่ได้ มันยังขาดอยู่ จะทำนองนิดนึง เราก็กดตรงนี้เปิดเพื่อให้มันขยายซ้าย ตรงนี้คือท่อนที่เราต้องการ นะ สมมติว่าได้แล้ว ไปที่ไฟล์ เซฟ วิธีเซฟ เซฟเข้าที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ save selection นะ น่าจะถูก ท่านผิดขอโทษด้วย ป้าบ กด เซฟไว้ที่เดสก์ท็อป ตั้งชื่อ อะไรก็ได้ แล้วแต่มึง นะ กดไป ปั๊บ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  เซฟ ปึ้ง เราก็จะได้ไฟล์ MP3 มา ลองฟังกันดู
ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมากระบอก
ได้แล้ว ก็ขอจบเลยแล้วกันนะ จำไม่มีใครแล้ว ง่วงนอนด้วยหิวอีก ผมครับ